ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือการเมนูย่างไก่ช่วงโควิดครับผม บ่มีงานเฮ็ด เมนูที่กินง่ายที่สุดคือย่างไก่ครับพี่น้อง คือย่างไก่หมักซีอิ๊วครับผม สูตรที่ไม่เหมือนใคร และใครก็ไม่เหมือนเรา และเราก็ไม่เหมือนใครด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่ใหญ่บุญโฮมครับผม นี่เราก็มาทำอาหารเช้า สุดแสนอร่อย ดูบรรยากาศเช้าครับ บรรยากาศบ้านนอกครับ ไม่เหมือนในเมืองครับ เขียวขจีหญ้านะครับ ไม่ใช่ท้องฟ้า นี่ครับ โอ้โห ร้อนๆเลยครับ ได้กินนำข้าวเหนียวแฮงสิแซ่บยังคักเลยเด้อแบบนี้ นี่ครับ ก็มีบุญโฮมอยู่บ้านครับ ล่าสุดรองเท้าหายครับ ซ่อนรองเท้าตัวเองครับ รองเท้าเลยหาย ผมก็นำหารองเท้าจนบ่เห็นครับ ว่าเราเป็นอัลไซเมอร์ครับ แม่ผมเองเป็นอัลไซเมอร์ พิการทางสมอง ผมก็รักษาจนได้บัตรคนพิการมาแล้วครับ ชีวิตการเป็นอยู่ นี่แหละครับ อยู่บ้านอยู่ซองครับ เมนูเช้าวันนี้ สุดแสนอร่อย ย่างขาไก่ครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดซับสไครบ์ผมด้วยครับ เพราะว่าผมสิได้เฮ็ดคลิปม่วนๆให้พี่น้องฟัง นี่คือเมนูเช้าครับ เฮ็ดบ่มีหยังมากมายครับ ก็สวัสดีครับ